อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้สิมาสรุปแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย งวดวันที่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกหก มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปดแล้วพี่น้องเหลือเวลาอยู่มื้อเดียว ทั้งหมดก็มีอยู่ สิบแปด อาจารย์ สิบแปด สำนักดังเด้อพี่น้องเด้อเตรียมสมุดดินสอไว้จด ว่าเลขอาจารย์ใดสำนักใดมันตรงกัน ก็มาเริ่มกันเลยเพราะการเสียเวลามันหลาย สิบแปด สำนัก ของปูสี่สิบนี่เป็นเลขฝันนะพี่น้องเลขฝันนี่ก็คือ ปูบอกว่าให้เป็นบนนี่ก็คือเจ็ดห้าหนึ่ง ส่วนเจ็ดห้านี่คือเป็นล่างว่าสันปูว่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เลขฝันของปูสี่สิบ เสี้ยนกุดจิก เสี้ยนกุดจิกนี่ปล่อยแต่ตองวดเด้อพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งหกกับหนึ่งเน้นที่หก ส่วนจับคู่ก็มีหกศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า ส่วนตัวเน้นนี่ให้ หกสี่สี่หกตัวเน้นนะครับคือหกสี่ปล่อยตะตองวดตะเลขออกแล้วพี่น้องมาตรงเลขดังเลขกัน ปล่อยไปก็ ต่อมาก็ ของอาจารย์เจงนะพี่น้องของอาจารย์เจงงวดที่แล้วก็เข้าแปดห้าตรงๆเลขติดเลขวิ่งของเพิ่นนี่ก็เลขวิ่งนี่ก็มีสามมีหนึ่งมีสี่จับวิ่นเอาเพิ่นบ่จับให้ก็หนึ่งสี่ก็จับเอาพี่น้อง หนึ่งสี่สามหนึ่งก็จับเอาในนี่ล่ะ มันเข้ามาทุกงวด เลขในนี่บ่เคยหลุด ส่วนตัวเดียวเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นให้สี่ จับคู่กับสี่ สาม สี่ หก สี่ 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 เจ็ด พิจารณาเบิ่งเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็ได้ อันนี้ของพ่อแต้มนี่ของพ่อแต้มนี่ล่างอย่างเดียวพี่น้อง งวดที่แล้วก็ให้ล่างขึ้นบนเจ็ดหา วิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เก้าส่วนจับคู่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด อันนี้คือล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อแต่พอแต้มมาตัดเก้าห้าเก้าแปดได้อพี่น้องก็สิเหลือบ่หลาย ตัวเน้นก็เก้าสามเก้าสี่ ต่อมาของ แม่นางเงินล้าน ของแม่นางเงินล้าน บนล่างวิ่งเจ็ดกับสามเน้นที่เจ็ด จับคู่กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เน้นเจ็ดสามกับเจ็ดแปด อันนี้บน ส่วนล่างวิ่งเก้ากับหกเน้นที่เก้า จับคู่เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าตัวกันคือหกสาม เน้นตัวเดียวคือเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อ แม่นางเงินล้านหรือว่าเจนางเงินล้านนะ เอาสูตรนี้เลขในตารางเขามันนี่เขาแต่อยู่นี่พี่น้องเขาแต่อยู่นี่สองงวดละเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็อยู่นี่ งวดมือหนึ่งก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็อยู่นี่ ส่วนตัวเด่นนี่ขึ้นสอง หก สองห้าเลขสองห้านี่ ตรงเลขดังพี่น้องขนาดปล่อยจะตองวด ห้าสามสองห้า ถ้าประมักแอดจับคู่ให้ก็วิ่นเอาอยู่ในนี้ได้อพี่น้องเด้อ หกหนึ่งหกสอง ต่อมาหวยซอง วี ไอ พี งวดที่แล้วเข้าบนห้าเจ็ดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ว่าคือยังบ่เห็นว่าซั่น เลี่ยนหาเบิ่งเลย ของเพชรพารวยพี่น้อง เข้าห้าเจ็ดตรงๆ บนวิ่งเจ็ดจับคู่กับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามมีสามคู่บ่มีตัวเน้น ส่วนเลขสามตัว เก้าเจ็ดศูนย์สองเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่งสองจับคู่กับสองห้าสองหกสองแปด บ่มีตัวเน้นเลขบ่หลายคู่หวยซอง วี ไอ พี พี่น้อง ต่อมาของปูกูแก้ว ของปูกูแก้วนี่ ปูเฮ็ดเป็นบนล่าง หนึ่งกับหกเน้นที่เน้นที่หก จับคู่เก้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งหก แล้วก็ห้าหนึ่ง เก้าสี่ หกสี่สามหนึ่งปูมันเน้นให้หนึ่งหก สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวกันเก้าหนึ่งก็อยู่ในสามตัวนี่แหละพี่น้อง สามตัวมาสองตัวนี่นี่ก็แม่นพี่น้องบ่เคยหลุดนี่ศูนย์สามเก้านี่ศูนย์สามเก้าพี่น้อง ของปูกูแก้ว ต่อมาก็เลขวิ่งเงินล้าน งวดที่แล้วให้วิ่งเจ็ดล่างบัดขึ้นบน งวดนี้ให้สองกับหกเน้นที่หก จับคู่กับสองห้าสองหก สองห้าสองเก้า หกเจ็ดหกแปด หกเจ็ดหกแปด อันนี้ก็เรียกพ่อสอนี่ครับ ลอตเตอรี่ก็บ่มีพี่น้อง ของคู่บาวัดป่า คู่บาวัดป่านี่สองเจ็ดเจ็ดแล้วก็ตัดเลนก็คือ เจ็ดสองสี่หกเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาของพ่อศักดิ์ของพ่อศักดิ์นี่พี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อแอดสิอ่านแต่ตัวเน้น พ่อศักดิ์นี่บนนี่วิ่งห้า ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือ ห้าหนึ่งห้าสาม แปดสามตัวกันตัวรองเนาะพี่น้อง เน้นคักๆก็คือห้าหนึ่งอันนี้บนพี่น้องของพ่อศักดิ์ ล่างนี่วิ่งหนึ่ง จับคู่กับ ตัวเน้นก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด พี่น้องสังเกตพ่อศักดิ์เน้นนะพี่น้อง งวดหกสามพ่อศักดิ์เน้นบนล่างตัวเดียวกันคือหกสาม งวดนี้หาหนึ่งหนึ่งหา หาหนึ่งหนึ่งหา เน้นตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่าง ของสร้างคม ของสร้างคมนี่บนล่างวิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด เลขติดเลขวิ่งก็คือศูนย์หนึ่งสอง จับคู่บนล่างก็คือหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองเจ็ดสองคือสุดเต็ม แต่พอสร้างเพิ่นเน้นให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะพี่น้อง ตัวกันคือเจ็ดสี่ตัวกันนี่เจ็ดสี่ ปูศูนย์เจ็ดขั้นบ่มักปูจับคู่ก็จับเอาในตารางได้พี่น้อง ในตารางในชุดบน จับเอาในตารางนี่ เลขเด่นปูให้สองกับเจ็ด จับคู่กับ หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด ส่วนล่างกับ ตัวเด่นก็คือสี่กับแปด จับคู่กับ เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสี่ เก้าห้าปูเน้นให้เจ็ดสี่แปดสี่ได้พี่น้อง ขั้นว่ามักปูจับกะจับเอาในตารางนี่ อันนี้ชุดล่าง อันนี้ชุดบน อันนี้ชุดล่างพี่น้อง ต่อมาของพ่อแต้มชุดบนนะพี่น้องชุดบน หลักร้อยนี่คือสามกับห้า ส่วนหลักสิบกะหนึ่งสองสี่หลักหน่วย ห้าหกเจ็ด สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสองห้าสองเจ็ดสี่แปด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ชุดบนตรงๆบ่ต้องกลับ ส่วนตัวเน้นก็สี่แปด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดตัวเน้นนะพี่น้อง อันนี้คือชุดบนตรงๆไม่ต้องกลับหลักร้อยสามกับห้าได้พี่น้อง อันนี้คือของอาจารย์กลมเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าสามตัวตรงก็คือเจ็ดห้าเจ็ด งวดนี้บนเพิ่นให้วิ่งเจ็ด ฮะ อาจารย์กมล อ่านผิดอ่านถูกพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย อาจารย์กมลเออแมนอยู่ลืมอาจารย์กมลอ่านผิดอ่านถูกโอ้ย เอา ส่วนบนนี่เพิ่นให้เก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าเจ็ดเพิ่นมาเน้นให้เก้าเจ็ดเก้าเพิ่นว่าเลขงวดนี้สิมาหามอีก ส่วนล่างให้วิ่งสี่จับคู่กะ สี่เจ็ดสี่แปดสี่หกสี่เก้าพี่น้องล่างบ่มีตัวเน้น บนนี่เพิ่นให้ตัดเอาได้พี่น้องเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปด บนเพิ่นให้ตัดเอา มักตัวใดชอบตัวใดก็ให้ตัดเอา ปูทุ่งฝนนี่ก็คือ วิ่งบน บนล่างสี่กับหก สี่กับหกนี่ปูว่ามามกันได้เด้อ ส่วนเลขติดเลขวิ่นกับศูนย์หนึ่งสองแปด ส่วนตัวเน้นของปูนี่สิมีอยู่สามคู่สี่หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ปูตัด พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเบิ่งเอา บ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะบ่ชัด ตัวตัดบ่ต้องอ่านพี่น้องแคปหน้าจอเบิ่งเอา ปูสามแปด ปูสามแปดนี่ปูให้ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อสี่กับหกมานำกันได้ในเลขวิ่งบนวิ่งสี่วิ่งหกกับสี่นี่ มานำกันได้จับใส่เอาแต่ปูก็จับให้แล้วนี่ให้ตัดเอาซ้อยเอามันสิหลายตัวปูว่า หกสี่เจ็ดหกสี่สอง สี่เจ็ดสี่สอง หกสาม บ่มีตัวเน้นตัดเอาซ้อยเอา คืองวดที่แล้วปูก็ให้ ห้าเจ็ดศูนย์ขั้นตัดเอากับเขาหาเจ็ดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ปูสามแปด ล่างปูให้วิ่งเก้ากับสองจับคู่กับสองเก้าห้าสองเจ็ดสองเด้อพี่น้อง อ๋อบ่เห็นตัวนี้เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ของปูสามแปด ต่อมาปูหาเจ็ดแปด ปูหาเจ็ดแปด ให้เป็ดปูให้เป็นบนล่าง บนนี่ให้วิ่งหา แต่ล่างบ่มีเนาะพี่น้อง เลขวิ่ง มีแต่ปูว่าวิ่งบนห้า หาหนึ่งหนึ่งห้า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 เจ็ด หกห้าห้าหก แคปหน้าจอด้วยครับได้ปูหาเจ็ดแปด ต่อมากับพ่อย่าวกับตัวเดียวคือเก่าพี่น้องบนล่างวิ่งหก จับคู่กับหกศูนย์ศูนย์หกอันนี้คือของพ่อย่าว สุดท้ายท้ายสุดของพ่อวิชัย ของพ่อวิชัยงวดที่แล้วกับเขาแปดหาได้พี่น้อง บนนี่วิ่งเจ็ด บ่ได้ บนนี่วิ่งเจ็ด บ่ได้วงกลมพี่น้อง บนนี่วิ่งเจ็ดได้พี่น้อง ล่างนี่วิ่งหก ของพ่อวิชัย เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วก็สี่ห้าห้าสอง ห้าสาม พ่อวิชัยบนนี่ให้เน้นสี่เจ็ดกับห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ ล่างนี่วิ่งหก หกสามสามหกศูนย์เก้า เน้นหกสามตัวเดียวโคโล อันนี้เลขนางลูกชายเพิ่นนี่ก็คือห้าแปดสาม เก้า เจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อ เลขนางนี่ ตรงกันกับเลขคำนวณพ่อวิชัยเลยนี่ พิจารณาเบิ่งมักตัวใดชอบตัวใดก็ได้ เอาขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางรัฐบาลไทย ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุขสุขคนเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็ผ่านได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง หาจับจองลอตเตอรี่พอหาได้อยู่พี่น้องยังมีเวลาอยู่ เอาถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม